พี่ตะกร้อไม่มีสร้างอีกเหรอ มีไหม
นะ ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ เนื้อเงินเนื้อเงินไม่มีเหรอแต่ก่อนมีไหม
จอนมีปีห้าศูนย์
สวัสดีครับ Fc ช่องต้าสังฆคุณ Fc ทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดกาหลงอีกแล้วมีคนหลังไมค์มาถามว่าพี่ลูกตะกร้อมหาอุดทองแดงรมดำหมดไปแล้ววัดจะมีการจัดสร้างใหม่หรือเปล่า วันนี้มาหาคำตอบกันเดี๋ยวผมไปแอบถามตรงหน้าตู้ให้ นะฮะนะเดี๋ยวไปกันเลยไปภารกิจตามหาตะกร้อสร้างใหม่วันนี้เป็นยังไงมาชมเลยครับพี่ตะกร้อไม่มีสร้างอีกเหรอ มีไหม
นะ ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ เนื้อเงินเนื้อเงินไม่มีเหรอแต่ก่อนมีไหม
จอนมีปีห้าศูนย์
อ๋อวันนี้ไม่มี
มีเนื้อเงินเนื้อนวะ ไอ้แก้วปีหกศูนย์
ปีหกศูนย์
มันเป็นพร้อมพร้อมกับเสือมันจะมีของเสือทั้ง
เสือตะกร้อ
เสือเสือตะกร้อสาริกา
อ๋อเสือตรงนี้เสือนี้สารกาพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มีเสือมีเสือมีตะกร้อสาริกา